สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีกรกฎนะคะ หรือใครทราบลัคนาก็ดูประกอบกันได้เลยนะคะดูตามชาร์ตค่ะชาวราศีกรกฎคือผู้ที่เกิด 15 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคม อาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์คุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ 16 กันยายนถึง 30 กันยายน 2564 นะคะขออนุญาตสับไพ่เพื่อเปิดดวงชาวราศีกรกฎ คนมีคู่ก่อนนะคะว่าตอนนี้ เรื่องของความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ของคุณเป็นอย่างไรนะคะอาจารย์จะดูพื้นดวงของคุณก่อนนะคะอาจจะอ่านเรื่องราวทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะสำหรับชาวกรกฎนะอาจารย์ขอเลือกไพ่10 ใบค่ะ ไพ่ใบที่1นะคะในไพ่ Judgment นะคะ ใบที่2ค่ะในไพ่ The Hermit Judgment อาจจะแปลว่าการ return การประกาศข่าวดีนะคะ The Hermit เป็นภาพ คนเหมือน เป็นภาพกำลังรื้อ เอกสารหรือค้นหาอะไรสักอย่างอยู่ในลิ้นชักเนี่ยนะคะการทำงานที่เอาจริงเอาจังเนาะหรือถ้าแปลความรักก็แปลว่าการทุ่มเทนะมีปัญหาอะไรอยู่ก็น่าจะแปลว่าแบบทุ่มเทจริง พยายามที่จะต้อง ยึดครองให้ได้เห็นไหมคะไพ่ Strength ชุดนี้เป็นภาพผู้ชายใช้เชือกมัดผู้หญิงกับสิงโตไว้ไม่ให้ไปไหนก็เหมือนกับการยึดครองการครอบครองการรักการห่วงหวงมากมายซะเหลือเกินนะคะแล้วก็เป็นไพ่สี่ดาบแต่สี่ดาบชุดนี้เป็นไพ่ความสุขที่ หญิงชายสองคู่กำลัง เต้นรำในงานเลี้ยงสังสรรค์นะคะ มีงานเลี้ยงเนาะมี6ถ้วยเป็นความสุข ในเชิงงานปาร์ตี้สังสรรค์อะไรสักอย่างนะในเรื่องของความรักแปลว่า ชาวกรกฎน่าจะได้ข่าวดีนะอาจารย์มองแบบนี้ ไพ่ออกมาดีนะคะ เป็นไพ่ข้างบนดีมากเลย8เหรียญนะคะ ก็จะมีไพ่มีปัญหาอยู่ไพ่สองถ้วยมีปัญหาอยู่นะคะ อยู่ตำแหน่งปัญหาซะด้วย แต่ก็มีไพ่ปรับความเข้าใจที่ไพ่ สี่ถ้วย มีไพ่สามดาบอยู่ด้วยนะคะอยู่ตำแหน่งใจไพ่ใบสรุปอยู่ที่ไพ่ หนึ่งดาบโอเคอาจารย์ต้องดูหลังไพ่เพื่อขยายหนึ่งดาบนิดหนึ่งเพราะว่าเขาประกบไพ่ สามดาบอยู่นะคะไพ่ใบนี้จะเป็นตัวขยายโอเคค่ะ เป็นอัศวินไม้นะคะเป็นภาพอัศวินขี่ม้าถือธงโบกสะบัด ธงแดงแปลว่าชัยชนะประกาศความสำเร็จอ่ะ โอเคค่ะเรามาดูไพ่ที่เป็นประเด็นปัญหากันอาจารย์บอกแล้วว่าไพ่สองถ้วยใบนี้ เป็นภาพคนสองคนชายหญิงสวมหน้ากากทั้งคู่ สวมหน้ากากนะคะก็แปลว่าการปิดบังซ่อนเร้น การแบบ ต่างฝ่ายต่างยังมีปัญหามีความในใจที่ไม่เปิดทั้งหมด นะคะและเป็นภาพการที่ไม่เข้าใจกันอาจจะทะเลาะด้วยนะคะมี แก้ว เครื่องดื่มนะ ไม่รู้ดื่มแอลกอฮอล์หรือเปล่าแหละนะเพราะว่ามีโถน้ำแข็งอยู่แต่มี แก้วใบนี้หล่นอยู่ที่พื้นนะคะมันก็สื่อถึง สถานการณ์ที่ ความขัดแย้งเกิดขึ้นละแล้วก็ไพ่สามดาบเนี่ย เห็นไหมคะว่าเป็นภาพ คนเสียใจที่อีกฝ่ายหนึ่งถูกทำร้ายถูกทำร้าย มันเหมือน ภาพการชิงรักหักสวาทยังไงไม่รู้เนาะไพ่หนึ่งดาบก็เป็นภาพการตัดดอกกุหลาบก็แปลว่าการตัดสัมพันธ์นะคะอาจารย์เลยมองว่าไพ่เนี่ยหนึ่งนะตอนนี้ชาวกรกฎที่จะเกิดปัญหาที่ภาพขึ้นอย่างนี้ สื่อถึงในเรื่องของความรักซ้อนนั่นแหละค่ะไพ่สามดาบถึงขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นคนของกรกฎเนี่ยน่าจะ ไปทำอะไรที่มันนอกลู่นอกทางนั่นแหละนอกใจนั่นแหละพูดไปนะคะก็คือการนอกใจการที่ไปมีเรื่องของมือที่สามแล้วทำให้ชาวกรกฎเสียอกเสียใจอย่างมากมายไพ่ใบนี้นะคะบอกว่าทำไมต้องหลอกลวงทำไมต้อง เขาเรียกปิดบังซ่อนเร้นอะไรบางอย่างทั้งที่กรกฎจะบอกว่า ทุ่มเททุกอย่างเนี่ยทุ่มเท ที่อาจารย์แปล ไพ่สเตรนทุ่มเทหรือพยายามที่จะ อยู่ ในกรอบของความรักระหว่างคนสองคนคือกรกฎบอกเลยว่าฉันยอมทุกอย่างฉันยอมเป็นทาสเธอก็ได้ขอให้เธอรักฉัน เหมือนที่เคยเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือที่ผ่านมาอาจารย์มองพวกคุณก็เคยรักกันมากๆแหละ นะไพ่นี้คือการ การยอมนะคะดูผู้ชายมัดผู้หญิงไว้กับสิงโตแต่ผู้หญิงไม่มีท่าทางขัดขืน หรือแม้กระทั่งไพ่ใบนี้ก็จะเป็นภาพผู้หญิงกับผู้ชายที่ มีความสุขอ่ะหัวเราะอ่ะผู้หญิงหัวเราะแบบมีความสุขผู้ชายก็ยิ้มแบกผู้หญิงไว้บนหลัง แบกผู้หญิงฝ่าน้ำน้ำก็ไม่ลึกหรอกตื้นๆนะคะแต่ จังหวะเดินเนี่ยข้างล่างมันอาจจะมีโขดหินมีก้อนหินสะดุดได้แต่เหมือนผู้ชายก็รับน้ำหนักและพยายามระมัดระวังอาจารย์เลยมองว่า ความสัมพันธ์ของพวกคุณที่ผ่านมาเนี่ย นะคะมีความสุขมีสิ่งที่ดีต่อกันมาตลอดแต่แล้วมันอาจจะเกิดปัญหาในเรื่องของ อุบัติเหตุทางรักเหรอมีอาจจะไปเจอใครที่ในงานเลี้ยงหรืองาน ที่ ประชุมอะไรสักอย่างนะอะไรประมาณนี้แล้วเขาไปเจอใครบางคน นะคะก็เลยเหมือนกับไปพูดคุยแล้วเกิดความรู้สึกพึงพอใจใครบางคนแล้วก็อาจจะนัด เดทกับใครบางคนอย่างเงี้ยนะคะ ทำให้ชาวกรกฎก็รู้สึกแล้วว่าโดนหักหลัง เนี่ย3 ดาบ แล้วก็1 ดาบโดนหักหลังโดนแทงหัวใจ มันเจ็บปวดซะเหลือเกินอะไรประมาณนี้แต่ถามว่าเลิกกันไหม <laughs> ไม่ได้เลิกนะคะ ไม่ได้เลิกอย่าลืมสิว่า ไพ่ใบนี้ก็อยู่ในตำแหน่งอนาคตได้ด้วยเหมือนกันถึงแม้2ใบจะเสียแต่2ใบก็จะเป็นเกณฑ์ตอบได้ด้วยเหมือนกันแล้วก็ไพ่ center เป็นไพ่ Judgment ก็เลยบ่งบอกถึงการ return การปรับความเข้าใจและไพ่ The Hermit เนี่ย เป็นสิ่งที่เหมือนกับเป็นไพ่พระฤาษีด้วยนะคะถ้า ในชุดของ Rider Waite นะแต่ชุดนี้อาจจะเป็นเหมือนกับ เขาเรียกว่านักวิชาการครูบาอาจารย์หรือ คนที่มีความรู้นะคะถือตะเกียงคือการค้นคว้า การหา สิ่งอะไรที่มันเป็นปัญหาอยู่ต้องหาให้เจออย่างเงี้ยนะคะอาจจะหาเอกสารหาข้อมูลก็เหมือนความรักเนี่ยอะไรที่มันไม่กระจ่างก็ต้องเปิดเหมือนเปิดลิ้นชักค่ะเปิดใจอาจารย์เลยมองว่าต่อให้พวกคุณมีปัญหาทะเลาะกันบ้านแตกเนี่ยก็กลับมานะกลับมา ต้องเปิดใจคุยกันต้องลื้อหัวใจกันเลยเนี่ยลื้อลิ้นชัก เอาหนังสือออกมาจนหมดแล้วเนี่ยวางอยู่ก็แปลว่าตีแผ่หัวใจให้คุณดู เขาก็ตีแผ่หัวใจเขาว่าต่อให้เขาจะผิดพลาดอะไรไปก็ให้อภัยเพราะว่า เขามองว่าเขาจริงใจกับคุณเหมือนกันแต่มันเป็นเรื่องของ อาจจะเป็นกรรมเก่าที่ทำให้ ใครบางคนเข้ามาเป็นขวางทางรักพวกคุณอยู่แต่แล้วนะคะเป็นไพ่ใบนี้ในที่สุดแล้วพวกคุณก็ยังปรับเข้าใจกันได้ก็กลับมาในจุดเดิมที่พวกคุณเคยรักกันนั่นแหละค่ะไพ่จะออกประมาณนี้นะถึงแม้ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ก็ลองดูนะว่าใครที่มีปัญหาอยู่เนี่ย นะคะพอถึง ไพ่คุมอยู่15วันเนาะพอถึงช่วง15วันเนี่ยเหตุการณ์มันคลี่คลายเหมือนที่ไพ่ขึ้นไหมนะคะโอเคค่ะอาจารย์ขอขยายความเพิ่มเติมว่าที่อาจารย์อ่านมาทั้งหมดเนี่ยตกลงแล้วความรักพวกคุณน่ะจะเป็นยังไงต่อนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้ก่อนดีกว่ามะ เนี่ยตอนนี้เลยที่ทำผิดพลาดไปเนี่ย ทำให้คุณเสียใจตอนเนี้ยเขาสำนึกผิดไหมเขารู้สึกยังไงกับคุณมาถอดใจ ยืนเศร้าเลยค่ะ สำนึกผิด ห้าถ้วยยืนคอตกเลยผมผิดไปแล้วฉันผิดไปแล้วฉันจะต้องทำให้มันแบบเคลียร์และให้มันจบปัญหาให้ได้ ไพ่เดทมันแปลว่าเขาจะต้องเคลียร์นะ ไพ่ห้าถ้วยอย่างเงี้ยเห็นไหมคะว่ายืนคอตกแปลว่าสำนึกผิดความรู้สึกของเขาตอนนี้นะ ไพ่ราชาเหรียญเขาจะให้ความสำคัญกับคุณมากขึ้นมีความมั่นคงทำให้ความรักเนี่ย มั่นคงแล้วก็ยังพัฒนาต่อยอดด้วยนะคะเป็นไพ่แปดไม้เท้านี่คือสิ่งที่เขาคิดจะทำเห็นไหม คุณก็เป็นคู่กันนั่นแหละค่ะเห็นไหมว่าเป็น Queen of Pentacles นะคะธาตุดินเหมือนกันKing Pentacles นะคะก็เหมือนกับไม่ว่าจะเป็นความหมายนะคะว่าอยู่ในแบบ กลุ่มเดียวกัน พลังงานเดียวกันนะคะ ถ้าเป็นกรกฎก็น้ำด้วยกันถ้าเป็นดินก็ดินด้วยกันอะไรอย่างนี้แค่เราแปลว่าคุณอยู่ในเหมือนกับเป็นคู่กันเพราะเป็นธาตุเดียวกันอาจารย์จะแปลอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเขาก็จะมั่นคงกับคุณและยัง พยายามที่จะต้องพัฒนาความสัมพันธ์ให้ มันดีขึ้นไปเรื่อยๆเพราะเขาสำนึกผิดไปแล้ว นี่ก็คือไพ่ออกมาเคลียร์นะคะ แล้วจากนั้นขอเพิ่ม ในเมื่อเขาเคลียร์แบบนี้ความสัมพันธ์พวกคุณ จะมีความสุขโทษทีค่ะจะลงเอยแบบไหน สรุปนะคะว่าจะลงเอยแบบไหนนะคะไพ่สองดาบ ไพ่สองดาบแปลว่าการเจรจานะแปลข้อมูลข้อตกลง judgment เห็นไหมคะการประกาศข่าวดีการ return อัศวินเหรียญ การกลับมาในจุดเดิมมันแหละคุยกันเลยค่ะสองไม้หมายเลข2คือข้อมูลข่าวสารการเจรจาการทำข้อตกลงร่วมกัน Wheel of Fortune จริงพวกคุณเป็นคู่กัน ในที่สุดก็จะต้องประกาศมั่นหมายแต่งงานไปถึงครอบครัวของแต่ละฝ่ายไพ่หมายเลข10ทุกใบจะหมายถึงสถาบันครอบครัวได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นจะไม่เป็นเรื่องอะไรที่ลับๆอีกต่อไปแล้วนะ Judgment คือประกาศข่าวดีมั่นหมายแต่งงานยกระดับไปถึงระดับนั้นเลยนะคะโอเคเรามาดูดวงคนโสดชาวกรกฎบ้างนะ คนโสดชาวกรกฎ คุณได้ไพ่ The Empress ได้ไพ่ The Sun ได้ไพ่ Justice คนโสดอาจารย์มองว่าปักนี้คุณได้ข่าวดีแน่นอน ข่าวดีในเรื่องของความรักใหม่ๆที่จะเข้ามาแล้วคนเข้ามานี่ดูเป็นคนที่แบบ มีชื่อเสียงมีฐานะนะ นะคะอาจจะเป็นซุปตา อาจจะเป็นคนมีชื่อเสียงในทางสังคมก็ได้ อาจจะไม่ได้ คือแปลได้สองประเด็นอาจจะร่ำรวยมากๆหรืออาจจะแปล อยู่ในคือยังไงก็อยู่ในระดับที่แบบมีหน้าตาในทางสังคมที่จะเข้ามาเนี่ยอาจารย์มองเห็นไพ่ The Sun เนี่ยไพ่ใหญ่นะคะ Empress เนี่ย Major Justice นะคะเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาหนึ่ง Justice เข้ามาแบบจริงจังจริงใจไม่โกหกไม่หลอกลวง นะคะ ไม่ปิดไม่บังทำอะไรก็เปิดเผยแหละ The Sun เปิดเผยนะคะไพ่ใบนี้แล้วรักกันและเป็นคู่รัก คนนั้นเข้ามานะคะชาวกรกฎคุณอาจจะเจอชาว ราศีตุล หรือคนเกิดวันศุกร์ก็ได้คนเกิดวันอาทิตย์ก็ได้ The Sun นะคะหรือคน ไพ่ Empress นะคะ เป็นคนเกิดวันศุกร์ก็ได้คือดาวศุกร์ประจำ ราศีตุลแล้วก็ประจำ ไพ่ Empress ได้ด้วยก็คือเป็นดาววีนัสนะคะ แล้วก็มิถุนก็ได้นะที่จะเข้ามาหรือแม้กระทั่ง ชาวธาตุลมอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนโสดที่ได้เจอนะคุณจะเจอถ้าคุณผู้ชายคุณจะเจอผู้หญิงที่สะสวยมากเธอเป็นคนสวยเธอเป็นคนเก่งคนเด่นนะคะ เก่งการเก่งงานเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้นะหรือถ้าคุณผู้หญิงคุณก็เจอคนที่มีชื่อเสียงจริงๆมีฐานะมีหน้าที่การงานที่ดี นะคะ อาจจะเป็นหนึ่งนะที่อาจารย์มองนะอาจจะเป็นคนที่แบบ ถ้าเป็นคุณผู้หญิงคุณอาจจะเจอคนมีตำหนิมาก่อนได้ตำหนิก็คือเคยผิดหวังหรือแม้กระทั่งเคยแต่งงานแล้วเลิกมาก็ได้ด้วยนะคนโสดเนี่ยที่คุณจะเจอหรือบางทีคุณก็อาจจะเจอคน ทางไกลก็ได้ไพ่ Lovers กับ The Sun คนละจังหวัดหรือคนประเทศคนละประเทศก็ได้แต่คนนี้เข้ามาแบบจริงจังและจริงใจมากคุณจะมีความสุขมาก นะคะคือไพ่ Lovers กับ The Sun แล้วก็ The Empress เนี่ยตอบบอกคุณอยู่แล้วนะว่าสุขล้นเหลือนะคะ โอเคเรามาดูไพ่คำแนะนำจากไพ่ Oracle ค่ะ ภาพคนกำลังแสดงแบบเขาเรียกว่าอะไรแสดง ความสามารถตัวเองอะเหมือนการเล่นลูกไฟอะ ไฟ แบบนี้นะมันจะต้องสลับปัดเปลี่ยนแบบความชำนาญเพราะฉะนั้นความรักก็เหมือนกันอาจารย์มองว่าหนึ่งนะคุณจะต้อง ทุ่มเทเต็มที่กับความรักแสดงออกเต็มที่เปิดเต็มที่แล้วโชว์ตัวเองด้วยนะโชว์ศักยภาพตัวเองด้วยไพ่บอกงั้นนะการที่จะให้ใครสักคนสนใจเราต้องมีจุดเด่นของตัวเราเองแล้วคุณจะได้ใจและได้ตัวเข้ามาครอบครองเนี่ยเป็น family อีกละเหมือนไพ่หมายเลข10ถ้วยอะไพ่ชุดนี้เห็นไหมเขาเขียนเลข10ไว้ด้วยเป็น10ถ้วย10เหรียญก็ได้เห็นไหมคะในที่สุดแล้ว ชาวกรกฎก็จะสมหวังถ้าคุณทำได้แบบนี้ละค่ะโอเคเราขอเพิ่มความรักของคุณอีกครั้งด้วยไพ่ Romance Angel คุณจะสมหวังมีความสุขสมหวังขนาดไหน ในความรักขอไพ่พลังงานไพ่Romance Angel อีก2ใบนะคะ ดูดดื่มมากเลยค่ะ Romantic Feeling นะคะ จุมพิษที่แสนหวานนะคะ Soulmate คุณเป็นคู่กันแล้วจริงๆค่ะ Soulmate กับ Wheel of Fortune แล้วก็หมายเลข10เห็นไหมคุณเป็นคู่กันแล้วคนเป็นคู่กันยังไงก็ไม่ หายไปไหนจากชีวิตกันแล้วค่ะต่อให้ไปไกลแค่ไหนก็จะวนกลับมาเหมือนเดิมนะคะ โอเคเลยค่ะ ก็ขอจบการพยากรณ์ไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ